สวัสดีครับผมและพี่น้องปองป่ายและ KFC แม่สุภาพครัวลำเพลินครับตรงนี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง ครัวแม่สุภาพลำเพลินเด้อวันนี้พานายแม่มาอย่างน้อนะครับในวัดใต้โกสุมนี่ครับนี่ ม่องเก่าเวลาเดิมครับนี่ เสริมสวยสามใบเถาครับ เสริมสวยสามใบเถามานี่พานายแม่มาแต่งสวย
บัดมันแห้งแล้วทาสีออกแน่มันใส่น้ำมันบ่
เฮ็ดหลังคาหัวไม้ครับมันครับ โอ้คือเป็นแต่มีแห้งแต่บัดนี้ สวัสดีครับคุณนายแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีช่างเสริมสวยนะครับคุณนาย
สวัสดีค่ะบัดนี้ พาคุณแม่มาสวย
ยังก่อนเหรอ คุณนายนิดหรือคุณนายยังก่อน
ได้ดี
คุณนายหนิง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 
อ้วนอีอ้วน
ถาม10 รอบก็ลืมตลอดครับ <laughs> คุณนายนิดคนหนิงคนสวยครับนี่ครับนี่ร้านเสริมสวยก็ต้องสวยจังน้อยครับนี่ แขกค่าร้ายนะครับนี่ ขันมาบ่ฮอดเวลานี่บ่ตรงเวลานี่ว้ายคิวยาวเด้อครับนี่ครับนี่ บ่ค่อยว่างปานใดเด้อครับนี่ เฮ็ดจังได๋ครับนี่ครับเฮ็ดเล็บพร้อมบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
เล็บก็เฮ็ดเสริมสวยก็เฮ็ด
ทำเล็บทำผมทำนวดหน้าทำหมด
ผม
นี่แหละสิงาม
ได้ทุกอย่างครับบ่มีลูกน้องบ่ครับ
บ่ค่ะ ศิลปินเดี่ยว
ศิลปินเดี่ยวอย่างเดียว <laughs> มื้อนี้มาแปลกแหมคุณนายแม่ เฮ็ดจั่งใดคือมาเฮ็ดผมแต่เช้านะครับสิไปทางใดครับธุระทางใดบ่มื้อนี้
โอ้ยก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ
ฮะ
มื้อนี้ก็คิดอยากมาเฮ็ด คิดอยากมาสระเองสระเองงวดก่อนก็สระเองเนาะ
บ่
สระแล้วก็บ่มีผู้ใดผู้หยังให้
4 โมง
บัดนี้ก็เลยคิดว่ามื้อนี้มา สระ สระให้เพิ่นใดให้ก่อนซั่นดอก
อืม
ถ้าเที่ยมื้ออื่นมีแนวไป
อืมคือได้ยินข่าวแว่วๆอยู่เด้ครับนี่ครับนี่ <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไปครับคุณนายแม่จะไปทางใดน้อมื้ออื่นครับ
<laughs> ฝนก็รินแสะๆอยู่
สิไปรับลูกชายบ่ครับได้ยินข่าวว่าลูกชายสิมาแต่ฮ่องกงบ่จั่งใด <laughs> เออ
เออเขาก็สิมามื้อนี้ล่ะ
อืม
ไปกำหนด4 วัน
อืม
5 วันนี้เขาก็จะกลับมาแล้วแหละ
ครับ
ผู้ซ้อมก็ซ้อมไป ตาม งานตามหยังเขานั่นล่ะ ผู้ฝึกอะ
4 โมงกว่าแล้วมื้อนี้ครัวลำเพลินบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้มื้อนี้ครับ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้อง
ครับ
ไปกินอยู่ตลาดโอ้ไปกินอยู่ร้าน
ครัวคนใต้เนาะ
กินบางหัน กินอาหารใต้
ครับ
อาหารใต้
ป่านนี้ลูกๆสิถามหาเนาะอีแม่ข้อยไปทางใดน้อบ่ได้มาขายน้ำอยากกินน้ำเด้
หาเที่ยวฝนเซาก็จั่งสิออกไปตั่ว
<laughs> เออ
ฝนเซาก็จั่งไป ออกไป
อืม
พอได้เห็นลูกเห็นเต้าไปซั่นล่ะ
อืม
คันบ่ไปก็ คือก็เหงาเดะเนาะ
ครับ ไปพุ่นก็พอได้คุยพอได้คลิปอยู่เดะเนาะครับเนาะ พอได้ขายของอยู่เดะ
พอได้คุยพอได้คลิปจักสองสามคลิปไปซั่นล่ะ
บางทีก็มีคนเหมาครับน้ำมันก็บางทีก็มีคนเหมาบางทีก็ ไปดูแลลูกๆแทน บอสโจเพิ่นครับบอสโจเพิ่นบ่อยู่สำนักงานคุณแม่ก็ไปให้กำลังใจลูกๆ บางที่ก็ มีคนเหมาหน้าเหมาในบางที่ก็
ลุงตู่ ลุงตู่บ่ได้ไลฟ์สดเด้
หืม
ธรรมดาต้องไลฟ์สดมื้อละเทื่อ
ของคุณแม่บอก ไลฟ์ได้อยู่ใช่ไหม ถ้าไลฟ์ได้ก็วันต่อไปก็ไลฟ์แล้วนึกว่าเขาห้ามไลฟ์นะ
บ่หม้องนั้นหม้องโดมเขาก็เดี๋ยวถ้าลุงตู่มาเขาจะให้ถ่ายอยู่
อืม
เขาคุยกันอยู่ ธรรมดาเขาบ่ทันให้ถ่ายตอนที่เขาเต้นสเต็ปเต้นน่ะ เขาให้ถ่ายแต่ตอนลงมา
ก็ จะให้คุณแม่ถามเขาว่าช่วงไหนให้ถ่ายได้
ตอนพักเบรก
ตอนไหนตอนไหนก็ค่อยว่ากัน
เราก็มีสิทธิ์ไปเฮ็ดคลิปนำครัวนำหยังไปจั่งซี้ล่ะ กับยามเขาพักเบรก ส่ำนั้นล่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงของไอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เรียกว่าแม่นสาวน้อยเพชรลำเพลินไอ้ <coughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะว่ามันเป็นสองวง วงใหญ่เนี่ยจะเข้าประมาณที่เท่าไหร่ครับคุณแม่
เขาว่า20กว่านี่ล่ะ
20กว่าๆเนาะ ตอนนี้ก็ให้วงไอ้สองนี่ซ้อมไปก่อนครับ วงสองนะบ่แม่นวงเล็กวงน้อยนะวงใหญ่คือกันนะครับ โอ้ยเวที12ห้องคือกันบ่ได้ครับบ่แม่นธรรมดาเลย
11 ห้อง
น้องๆหือ
11ห้อง
เอานับอยู่ในหนังอ่ะคือ12ห้อง
เขาว่า11ห้องเด้
อ๋อ บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นศิลปินบ่ว่าสิเป็น พระเอกนางเอกหลายครับบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์โอ้หลาย สูสีกันกับสาวน้อยอันหนึ่งนะครับพี่น้องครับ จังมาเบิ่งผลงานการแสดงของ
เออสรุปแล้วพุ่นละยามสรุปออกงานพุ่นละจังเบิ่งกัน
เฮียหน่อยสิบริหารงานส่ำใดครับพี่น้องครับเพราะว่า วงสองสิเป็นการดูแลของ
เออก็บอกกัน
เฮียหน่อยนะครับ
เป็น YouTube
นุ่มจูให้บริหาร จังลองเบิ่งครับว่าสิส่ำใดนะครับเนาะครับผลการแสดงแต่ว่า ครูมาซ้อมนี่บ่แม่นธรรมดาครับระดับประเทศเพิ่นได้มาซ้อมให้นะครับ ครูฝึกซ้อมเต้นป๊าดไม่ใช่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องครับ ผลงานสิออกมาเป็นจั่งใดก็โปรดติดตามตอนต่อไปเพราะว่าช่วงนี้ เพิ่นก็ยังบ่ให้ถ่ายย้าน ท่าต้งท่าเต้นมันหลุดออกไปนะครับพี่น้องครับเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายนะครับ ก็เลยเก็บตกเป็นบางช่วงเวลาบาง โอกาสให้พี่น้องได้เบิ่งแค่นั้น โอ้
แม่นั่ง
แน่ บ่ได้ยินแต่โดดละเสียงตีกลองเพลนี่ครับ <laughs>
เรียนไป ตีกลองเพลง
ตีกลองเพล
ได้น้ำมันเนาะ เป็นเศษ นี่ น้ำมันก็บ่ได้ใส่
ดีอยู่คุณแม่ไม่แพ้น้ำยาเนาะ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ใช้อันทำผมได้สบายอยู่ ร้านไหนก็บ่ถูกใจคือร้านนี้เลยพี่น้องครับนี่
วิตามินนะคะ
คุณนายหนิงนี่ออกแบบอันทรงผมมาสำหรับ
เป็นความสวย
ผู้สูงอายุโดยเฉพาะครับเนี่ยถูกใจครับ
เป็น
อ่ะ
สร้าง
ผู้ใดล่ะครับนี่ครับนี่ น้องหรือเอื้อยนะครับนี่ ฮะ
นี่แหละตัวจริงเสียงจริง
<laughs> ตัวจริงเสียงจริงเลยครับที
นะ ตัวจริงเสียงจริงอ่ะชัดเจนเลย
บรรยากาศ ช่วงนี้โอ้ยฝนก็ตกดีครับพี่น้องครับบรรยากาศครึ้มๆ
เออ
ไปไสมาไสก็ยากยากอยู่ครับ นี่ ตกทั่วราชอาณาจักรครับสงสัยพายุเข้าครับนะครับ จักสิออกยามใด พายุเข้าหรือว่าเป็นฤดูฝน เพราะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมส่วนมากจะเป็นฤดูฝนนะครับมันเป็นเทศกาลของฝนนะครับตกอย่างเดียวมืดมื้อมืดคืน
ฝนตกก็มีแต่นอนเท่านั้นแหละ เอาไปเฮ็ดหยังดอก
<laughs> นอนเว้น
หาเขียนได้
อืม
ไปเยอะคุณแม่ งาม
คือว่าอาชีพไผอาชีพมันเนาะนี่ คล่องนะครับ
ค่ะ
เฮ็ดแบบ
ได้
เฮาเบิ่งคือง่ายๆแต่ว่านี่ครับไปเฮ็ดอีหลีเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นนะครับ
ได้ ง่ายง่าย
มันมีการเรียนมาครับ
แต่เวลาทำเนี่ย แต่เวลาทำเนี่ยโอเค
วันนี้ทำอะไรครับสระไดร์บ่
สาใดค่ะ
เฉยๆ
ใช่
ไม่ได้ทำทรงทำสีอะไร
สาใด
อ๋อสระไดร์
สาใดให้คุณนายแม่
ง่ายๆครับ เสร็จจากหม้องนี้จั่งโปรดติดตามตอนต่อไปว่าคุณนายแม่สิไปไสต่อครับ
แม่ก็จะ
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้ครับ
ตีผมคุณนายแม่ออกค่ะ
มาแล้วเขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องครัวแม่สุภาพลำเพลินอยู่เด้อพี่น้องครับ
ฝรั่ง
จวดๆครับ
ฝรั่ง
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ออกค่ะนะ